หลายๆคนคงคุ้นเคยกับมาสคอตหรือตุ๊กตานำโชครูปร่างหน้าตาน่ารักที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆรวมถึงใช้เพื่อดึงดูดและประชาสัมพันธ์สินค้านานาชนิด แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าตุ๊กตามาสคอตเหล่านี้เป็นผลงานที่ผลิตในเมืองไทยและมาจากฝีมือคนไทย เจ้ามาสคอตไฟเบอร์หรือตุ๊กตานำโชครูปแพะสัญลักษณ์การแข่งขันเอเชียนเกมส์ปี 2006 ที่เห็นอยู่นี้คือผลงานล่าสุดของคุณประสงค์ศรีพุกเจ้าของกิจการมาสคอตไทยซึ่งผลิตตุ๊กตามาสคอตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1,500 ตัว
กาต้านะครับ ก็เป็นตัวมัสคอตที่เป็นหุ่นไฟเบอร์ไว้สำหรับตั้งถ่ายรูปนะก็ทำ รับทำทั้งหมด 6 ตัวนะ ก็ขั้นตอนแรกก็คือก็ต้องปั้นโมเดลสูงประมาณ40 เซนให้ลูกค้าดูก่อนพอลูกค้าโอเคตกลงก็สั่งทำนะขั้นตอนการทำที่ยากที่สุดก็คือการปั้น ลูกค้าก็จะต้องมาดูว่ามันได้สัดส่วนอะไรเปล่านะก็คือก็ทำไปค่อยๆแก้ไปก็คุยกันไปนะผลสุดท้ายงานก็ออกมาด้วยดี
ผลงานตุ๊กตามาสคอตของคุณประสงค์ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะงานใหญ่ๆในประเทศเช่นงานกีฬาแห่งชาติหรืองานมหกรรมพืชสวนโลกเท่านั้นปัจจุบันยังขยายตลาดไปอีกหลายประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเดนมาร์กหรือประเทศในแถบยุโรป ของตุ๊กตามาสคอตแต่ความนิยมตุ๊กตามาสคอตในแต่ละประเทศก็มีความแตกต่างกันออกไป
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าแบบของเมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นแบบหัวโตๆน่ารัก มีพุงนะแต่ของยุโรปเนี่ยก็จะ นิยมหัวเล็กๆเหมือนจริงมากกว่านะซึ่งการทำไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีทำให้เราเนี่ย ได้ประสบการณ์คือของแต่ละอะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจเขาว่าเขาต้องการสิ่งใดเงี้ย เราก็สามารถคุยเขาแล้วก็สื่อกันแล้วก็สามารถจะทำให้เขาต้องการตามความต้องการของเขาได้
ตุ๊กตามาสคอตตัวแล้วตัวเล่าผ่านฝีมือคนไทยเดินทางโลดแล่นไปในหลายประเทศนอกจากจะเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากผู้ที่พบเห็นได้แล้วยังแสดงให้เห็นว่าคนไทยก็มีฝีมือและมีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นกัน พิชยทัน จันพุทธ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน